ภาพอีกช่วงหนึ่งเนี่ยให้คุณผู้ชมได้ดูภาพอีกช่วงหนึ่งคือรถบัสเนี่ยพยายามที่จะถอยรถออกไปคือเหมือนกับจะคุยกันได้ละเจรจากันได้ละพยายามที่ครับจะถอยเข้าช่องจอดตามปกติคือมันมีรถบัสที่จอดรออยู่แล้ว2คันรถบัส2คันเนี่ยนักท่องเที่ยวจีนเต็มเลยนะนี่ปรากฏว่านี่คุณผู้ชม ภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าโรงแรมแห่งหนึ่งที่เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีบันทึกภาพเอาไว้ได้คุณผู้ชม ชายเสื้อขาวเป็นคนขับรถบัสนำเที่ยวปรากฏว่าลักษณะเหมือนจะเอารถเนี่ยเข้ามาจอดที่หน้าโรงแรมปรากฏว่าเห็นรถเก๋งคันนี้สีส้มๆเนี่ยฮะในคลิปเนี่ยจอดอยู่ก็เลยไปเรียกคนขับรถมาบอกว่าเนี่ยเห็นไหมว่ารถบัสกำลังจะเข้ามาปรากฏว่าก็ยืนคุยกันอยู่สักพักแต่ลักษณะเหมือนจะเกิดการทะเลาะวิวาทกันจนในคลิปคุณผู้ชมจะเห็นชายเสื้อสีแดงแล้วก็มีคนขับรถบัสนำเที่ยวอีกคันหนึ่งเนี่ยมาช่วยห้ามเหตุก็พยายามบอกว่าอย่ามีเรื่องกันเพราะว่านักท่องเที่ยวชาวจีนอยู่เต็มโรงแรมเลยคุณผู้ชมก็พยายามที่จะแยกออกไปเนี่ยนะครับหลังจากนั้นปรากฏว่า ภาพอีกช่วงหนึ่งเนี่ยให้คุณผู้ชมได้ดูภาพอีกช่วงหนึ่งคือรถบัสเนี่ยพยายามที่จะถอยรถออกไปคือเหมือนกับจะคุยกันได้ละเจรจากันได้ละพยายามที่ครับจะถอย เข้าช่องจอดตามปกติคือมันมีรถบัสที่จอดรออยู่แล้ว2คันรถบัส2คันเนี่ยนักท่องเที่ยวจีนเต็มเลยนะนี่ปรากฏว่านี่คุณผู้ชม ใส่เกียร์เดินหน้าแล้วก็ชนท้ายเข้าไปที่รถเก๋งคันสีส้มแบบนี้เต็มเต็มคันเลยอ่ะ
อืม
แล้วเจ้าของรถเสื้อสีน้ำเงินกับคนที่เข้ามาห้ามเหตุเสื้อสีแดงงงเลยบอกเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น แล้วก็วิ่งหนีกันช่วงแรกๆเนี่ยตอนที่รถเข้ามาก็คือตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นจากนั้นตั้งสติได้หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายคลิปภาพเหตุการณ์ไว้ทั้งหมดนะครับเพื่อบันทึกภาพไว้ได้นี่ คนขับรถไม่ยอมลงมาด้วยนะชนแล้วก็ยังพยายามที่จะขับรถกลับเข้าช่องตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปยังโรงแรมที่เกิดเหตุอยู่ที่บริเวณริมถนนสาย 3 พัทยาเหนือครับที่ตำบลนาเกลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีพนักงานโรงแรมเนี่ย ไม่เปิดเผยหน้านะก็เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงเวลาประมาณสัก 8:20 น.ของวันที่ 30 ธันวาคม 2567 รถบัสนำเที่ยวไม่พอใจที่ขับรถมาถึงโรงแรมไปเจอรถที่ให้บริการผ่านแอปพลิเคชันมาจอดบริเวณด้านหน้าก็เลยทำให้รถบัสเนี่ยตีโค้งกลับรถไม่ได้จากนั้นก็ลงรถมามีปากเสียงกันพนักงานในโรงแรมบอกว่ารู้เลยว่าเรื่องราวน่าจะบานปลายคือพยายามที่จะเข้าไปห้ามแล้วแต่ทั้งสองคนก็เหมือนทะเลาะวิวาทกันเนี่ยนะฮะ ก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาแล้วก็บันทึกภาพเอาไว้เพราะกลัวว่าจะมีเหตุรุนแรงเกิดขึ้นแล้วก็เป็นช่วงของฤดูการท่องเที่ยวด้วย ทีนี้ทีมข่าวไทย PBS ของเราก็เลยโทรศัพท์ไปพูดคุยกับผู้เสียหายเจ้าของรถคันสีส้มที่อยู่ในคลิปเล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องของความเสียหายของรถเนี่ยบริษัทรถบัสนำเที่ยวรับผิดชอบหมดแล้วครับเพราะว่าเจ้าของบริษัทเนี่ยเขามีประกันของรถบัสอยู่ แต่ที่ยังตกลงกันไม่ได้ตอนนี้คุณผู้ชมคือเรื่องของค่าชดเชยการเสียรายได้รายวันและก็ค่าทำขวัญที่เรียกไปเพราะเขามองบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนคนขับประสงค์ต่อชีวิตหรือไม่
อืม
แต่ว่าทางบริษัทกลับบ่ายเบี่ยงแล้วก็ให้ไปตกลงกับคนขับรถบัสเอาเองครับ
ตอนที่ผมถามว่าแล้วถ้ามันถอยมาโดนผมอ่ะคุณจะทำยังไงเขาก็พูดแค่ว่าเต็มที่ตายผมก็แค่ติดคุกครับ ถ้าตายผมก็แค่ติดคุก
อ๋อ เมาหรือเปล่าคนขับขอโทษที่
นั่นนะสิผมว่าณวันที่เกิดเหตุก็ไม่ได้ขอให้ทางตำรวจเป่าแอลกอฮอล์หรืออะไรด้วยครับ เพราะว่า หนึ่งคือผมกังวลเพราะว่า ตอนนี้ทาง ผมได้ติดต่อไปทางบริษัทคู่กรณีเป็นบริษัทรถบัสนะครับ
ครับ
เขาให้การเบื้องต้นว่าเขาสามารถช่วยเหลือในส่วนค่าเสียหาย เกิดจากอุบัติเหตุได้แต่ในส่วนของสินไหมทดแทนหรือค่าผลขาดผลประโยชน์ระหว่างซ่อมเนี่ยครับ เขาจะ ให้ไปเรียกเก็บกับคนขับ
ที่ทำเอาคนขับรถเก๋งคันสีส้มไม่พอใจคือเขามองว่าโอ้โหพูดกับเขาบอกว่าถ้าเกิดเป็นอะไรก็แค่ติดคุกเขาเลยมองบอกโหเหตุการณ์นี้มันใหญ่นะคุณผู้ชมเพราะเนี่ยอันนี้คือภาพที่พนักงานโรงแรมก็บันทึกเอาไว้ได้อะคือในโรงแรมนักท่องเที่ยวจีนก็นั่งรอกันอยู่รอที่จะขึ้นรถบัสอีก2คันที่จอดอยู่แล้วนักท่องเที่ยวจีนก็เต็มลำรถเลยนะครับแล้วมาเห็นภาพเหตุการณ์แบบนี้ ผู้เสียหายเล่าให้ฟังอีกว่าเบื้องต้นคนขับรถเนี่ยอ้างว่าตัวเองไม่มีเงินและก็จะไม่ยอมรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นขณะนี้ผู้เสียหายก็เข้าไปแจ้งความกับตำรวจสภ.เมืองพัทยาแล้วนะครับตำรวจก็อยู่ระหว่างการเรียกตัวคนขับรถบัสแล้วก็ฝั่งผู้เสียหายเข้ามาให้ข้อมูลอีกครั้งหนึ่งฝั่งผู้เสียหายยืนยันบอกจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเพราะว่ารถบัสคันดังกล่าวเนี่ยเป็นของบริษัทนำเที่ยวชื่อดังส่วนใหญ่จากการตรวจสอบจะรับนักท่องเที่ยวชาวจีนเป็นแบบกรุ๊ปทัวร์ไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆและมองว่าหากปล่อยให้คนขับมีพฤติกรรมหัวร้อนแบบนี้ก็อาจจะไปก่อเหตุที่อื่นอีกซึ่งจะส่งผลเสียต่อภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยวในบ้านเราด้วยนะครับ
โอ้จริงด้วยนะ เพราะว่าถ้าขับรถบัสนำเที่ยวรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
อืม ค่ะ อืม
แล้วถ้าเกิดมีพฤติกรรมในลักษณะแบบนี้ ก็ไม่รู้ว่าวันหนึ่งถ้าเกิดว่าไปอยู่บนถนนแล้ว เกิดโมโหหงุดหงิดขึ้นมาเนี่ยจะไปก่อเหตุอะไรหรือเปล่าด้วยเหมือนกันนะครับ
อืม
ครับ